สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และทหารไทยนำคณะฑูต ที โอ เอ สำรวจจุดเกิดเหตุทหารเหยียบทุ่นระเบิด ชี้ชัดเขมรลอบกัดตัดรั้วทำทหารขาขาดค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ กองทัพภาคที่สอง นำคณะทูต AOT ทีแม็ก ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เข้าตรวจพื้นที่เกิดเหตุที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิด บริเวณห้วยตามาเรีย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยคณะทูต AOT ที่เดินทางมาในวันนี้ นำโดยมิสเตอร์เจฟเฟนีทูตทหารจากมาเลเซีย มิสเตอร์เตเรส ทูตทหารประเทศสิงคโปร์ มิสเตอร์นาริน ทูตทหารประเทศบรูไน มาพร้อมกับกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งก่อนที่จะมีการเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ ทางทหารได้มีการอธิบายลำดับเหตุการณ์ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้กับคณะทูตได้รับฟัง โดยผ่านล่ามแปลภาษา ซึ่งอธิบายภูมิประเทศให้ฟังคร่าวๆ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้น โดยเล่าย้อนให้ฟังว่า ปกติแล้วพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ดูแลภายใต้ของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติ ที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้อยู่ ถ้าหากสังเกตป้ายข้างทางก็จะเห็นมีแจ้งเตือนอยู่แล้วว่าพื้นที่บริเวณนี้มีป้ายบอกว่าเป็นพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่า พอเกิดข้อขัดแย้งทหารเราจึงต้องเข้ามาในพื้นที่ โดยจุดประสงค์ในครั้งนี้ต้องการให้คณะทูตเห็นพื้นที่จริงที่เกิดขึ้นและความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ว่ามีการละเมิดข้อตกลงปฏิญญาสันติภาพที่มีการลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา แต่ในข้อเท็จจริงหลังจากที่ลงนามไม่นาน ฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการนำทุ่นระเบิดมาวางใหม่ เนื่องจากก่อนหน้านี้ทหารไทยได้มีการเคลียร์พื้นที่บริเวณห้วยตามาเรียมานานแล้ว และมีการใช้เส้นทางดังกล่าวเดินลาดตระเวนทุกวัน ซึ่งไม่พบความผิดปกติ กระทั่งเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด พบว่ามีลวดหนามถูกตัดและรื้อออก เจ้าหน้าที่ทหารจึงมีการลาดตระเวนอย่างละเอียดอีกครั้ง ก่อนที่ทหารไทยจะมีการเหยียบกับทุ่นระเบิด หลังจากนั้นได้มีการนำคณะ AOT เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ โดยมีระยะทางลึกลงไปประมาณราว ห้าร้อย เมตร ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ในการสำรวจพื้นที่จุดเกิดเหตุ ซึ่งภาพรวมจากการสังเกตการณ์ของคณะทูต AOT มีท่าทีที่ดี เนื่องจากคณะทูตต่างก็เป็นทหารด้วยกันมาหลายปี ทหารมองตากันก็รู้ใจกัน มองแวบเดียวก็รู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ที่สำคัญทหารไทยยังคงมีการยืนยันและให้ข้อมูลอย่างถูกต้อง ในเรื่องของประเภททุ่นระเบิด ที่ตรวจพบเจอในหลายพื้นที่นั้น ไม่เคยอยู่ในรายการการทำสงครามตลอดที่ผ่านมา ชี้ชัดว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ และใช้วิธีลอบกัดตัดรั้ว รอให้ทหารเข้าไปในพื้นที่ เพื่อเหยียบกับทุ่นระเบิดค่ะ